บอกตรงว่า ตื่นเต้นที่จะ ได้แต่งงานแล้วตื่นเต้นที่แบบต้อง จัดการอะไรทุกอย่างเหมือนกันเลยค่ะ อืม
แล้วเจ้าบ่าวล่ะคะเป็นไงบ้าง
ก็ <chuckles> ก็ดีครับตื่นเต้นเยอะดี <chuckles> เยอะดี
เอาเขาจะประหม่าหน่อยนะคะเขาอยู่หลังกล้องตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ออกไม่เคยออกสื่อ
ไม่เคยครับ <chuckles>
นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ออกสื่อพร้อม
รีบ เป็นครั้งแรกใช
ใช่
กัน
่
ใช่
อาจจะขำๆนิดนึงนะคะ
ค่ะหลายคนคงงงๆว่าทำไมพิธีแบบเป็นเลี้ยงตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยทำไมพี่เอแบบอยากจัด
อ๋อ
พูดถึงพิธีวันนี้หน่อย
แบบนี้เออค่ะ
โอเคค่ะจริงๆแล้วเนี่ยของเออะเข้าเข้าโบสถ์
ค่ะ
เอแต่งงานในโบสถ์อะค่ะก็และอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆไม่ไม่มีอะไรฟู่ฟ้าค่ะเพราะว่าครอบครัวเราก็ตกลงกันว่าเราจะแต่งกันแล้วก็ เอาแบบว่าไม่ไม่ต้องแบบ เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยเป็นกลางวันแล้วเดี๋ยวพอตอนเย็นๆกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็จะมีแบบกินเลี้ยง after party อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนบ่ายก็จะเป็นโบสถ์
ค่ะน้องเอวี่ว่าไงบ้างคะเห็นคุณแม่ใส่ชุดแต่งงาน
เมื่อเช้าก็บอกคุณหม่ามี้สวยอะไรเงี้ย
อืม
<chuckles> หม่ามี้สวยคือเขาก็ คือเขาก็เอเขาก็รู้นะว่าเอแบบหม่ามี้กำลังจะแต่งงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวหม่ามี้แต่งงานเอวี่จะเป็นลูกป๊าป๊าอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า ลึกๆเขาคงยังไม่รู้ความหมายเท่าไหร่หรอก อือฮึแต่เพียงแต่ได้ยินบ่อยไงคำว่าแต่งงานอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพี่มดล่ะคะรักน้องเอวี่เหมือนเหมือนลูกเลย
เขาเป็นลูกเขาเป็นลูกเขาเป็นลูกของเรา
<chuckles>
นะ
รักมากเปล่า
ก็เขาเป็นลูกอ่ะ
<chuckles>
<chuckles> ทำไม
บางครั้งเขาแบบดูเหมือนจะแบบห่วงรักมากกว่าเออีกอะไรเงี้ยคือแบบความรู้สึกอะนะแบบว่าเหมือนห่วงมากจนแบบเฮ้ยนี่แบบ ห่วงลูกเรามากขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองแกนปกติมีฉายาเรียกกัน
เขาก็
หืม
เขา
เรียกกันสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแล้วก็จะเรียก พี่มดบ้างป๊าป๊าบ้างแต่เขาจะชอบเรียกเธอฉันอย่างเงี้ย <chuckles> เป็นไร
อืม อื ม
จะเป็นเรื่องในเรื่อง
<laughs> วัยรุ่น
แล้วเวลาเรียกเอวี่เรียกว่าลูกหรือเปล่า
เรียกค่ะเขาเรียกลูกน้องเอวี่ก็เรียกป๊าป๊าค่ะ
แล้วหลังจากนี้เป็นยังไงใช้ชีวิตร่วมกันยังไงครับพี่
ก็ก็เหมือนคู่แต่งงานทั่วไปนะคะแล้วตอนนี้เราก็แพลนที่จะอยู่ด้วยกันเดี๋ยวก็จะย้ายเข้าไปบ้านที่พี่มดเขาซื้อไว้
อืม
ค่ะอันนี้ก็แต่งใกล้จะเสร็จแล้ว
ย่านไหนยังไงคะค่ะ
เรือนหอหรือเปล่า
ก็เป็นเรือนหอเนาะ
เรือนหอ
ย่าน
อืม
ตรงเกษตรนวมินทร์นะคะ
คบกันมากี่ปีแล้วคะพี่
คบกันมากี่ปีปีกว่าเนาะปีกว่าค่ะ
ดีกว่า
ประทับใจอะไรซึ่งกันและกัน
อ่าซึ่งกันและกัน
ก็ เขาเป็นคนที่เป็นคนจริงใจอะค่ะแล้วก็ดูเป็นคนที่แบบ หนักแน่นน่ะ แล้วเขาก็พูดจริงทำจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือเขาเป็นคนสบายๆอะพอคุยกันแล้วก็ถูกถูกใจอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นคนขยันมากรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มดเหรอครับประทับใจตรงไหนบ้างครับเจ้าสาว
คืออะไรอะ
ไม่เอเอเขาเป็นคนที่แบบ ตั้งใจทำงานอะแล้วเขาก็เป็นแม่เป็นแม่ที่ดีเป็นแม่ที่ดี ก็ไม่รู้ผมว่าเขา เขาเป็นคนซื่อแล้วเขาน่ารัก
ซื่อบื้อเหรอ
เห็นบอก